โอเค ทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนว่า ตอนนี้ช่อง UFPE 3578 นะครับ Studio นี้จะทำการเลื่อนการอัพคลิปนะครับถาวรไปที่วันพุธนะครับ เนื่องจากวันศุกร์จะเป็นวันพักงานนะครับ ในตารางที่ผมได้ทำการเขียนไว้นะครับ แล้วฝากบอกทุกคนด้วยว่าจะย้ายไปอัพคลิปลงวันพุธนะครับ ส่วนวันศุกร์ก็น่าจะทำคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่แค่ไม่ได้อัพทำคลิปเล่นๆ แต่ถ้าบางวันขยันหน่อยก็อาจจะลง 2 วันติดนะครับฝากบอกทุกคนด้วยว่าจะลงคลิปทุกวันพุธตอนประมาณไม่เกิน 3 ทุ่ม ไม่ประเมินอะไรนะ ไม่ประเมิน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคนก็ฝากบอกเพื่อนด้วยนะ เพราะว่าวันศุกร์มันจะเป็นวันพักไง หลังจากเรียนเสร็จก็จะกลับมาพักอยู่ที่บ้าน ไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิป วันศุกร์ก็จะถ่ายแบบถ่ายเกม Minecraft อะไรพวกนี้นะครับ ก็ฝากบอกเพื่อนทุกคนด้วยว่าจะเลื่อนการอัพคลิปนะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆอ้อและอีกสำคัญคือ ให้ทุกคนไปเลิกติดตามช่อง 3578 Studio นะครับ เนื่องจากช่องนั้นไม่ได้ใช้แล้ว ก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ พบกันวันพุธหน้าครับ สวัสดีครับ